สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้ผมจะมาเผยสาเหตุเกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควัน ว่าเตา F5E เมื่อไม้คายแก๊สแล้วทำไมควันถึงพุ่งออกจากท่อแกนกลางหรือว่าตอนที่ว่าไม้คายแก๊สครับ อันดับแรกผมสันนิษฐานว่าไม้ที่คายแก๊สแล้วทำไมถึงมีควันออกมาที่ท่อแกนกลางครับ ในส่วนของผมนั้นจะแก้ปัญหาโดยวิธีการดังนี้ครับ เวลา FC ทำเตาใช้ครับ ก็ขอให้ทำปากเตาให้แคบมากๆครับ ในส่วนของข้างในจะทำกว้างหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าปากเตานั้นก็ขอให้แคบมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อันนี้คือท่อ 4 นิ้วครับ เดี๋ยวผมจะนำไปวัดปากเตาของผมดู นี่ครับ ปากเตาของผมจะกว้างอยู่ประมาณ 4 นิ้วกว่าๆครับ แบบนี้ครับ ปัญหานี้เพราะว่ามี FC ถามมาว่าเวลาไม้คายแก๊สทำไมถึงมีควันออกมาด้วย และควันพุ่งออกในท่อพัดลม ในส่วนของผมนั้นผมจะตัดท่อพัดลมออกเรียบร้อยครับ และไม่มีท่อเลย ผมจะใช้วิธีการขุดหลุมลงไปลึกๆ และทำตะแกรงดักขี้เถ้าไว้ ในส่วนนี้ถ้ามีควัน ควันก็จะเผาไหม้ภายในห้องเชื้อเพลิงครับ เมื่อทราบหลักการและปัญหาแล้วกรุณาลองทำแบบที่ผมบอกดูครับ พยายามทำปากเตาให้ชิด อย่าทำกว้างมากครับ ถ้าทำกว้างมีปัญหาแน่นอนเลยครับ แล้วการเผาไหม้ก็ไม่ค่อยดี ผมเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ก็คือเมื่อเวลาเราจุดก็ขอให้เราจุดฟืนหรือว่าวางฟืนอยู่ปากเตาอย่างเดียว อย่าดันเข้าไปเด็ดขาด ไฟจะดูดเข้าไปเองโดยอัตโนมัติครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม้คายแก๊สเรียบร้อยครับ จะไม่มีควันเลยก็ลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องเวลาการเผาไหม้จะเป็นผลเสีย เนื่องจากเราทำปากเตาแคบเกินไป ในส่วนนี้ผมทดลองทำปากกว้างๆแล้วไม่เป็นผลดีเลยครับ เพราะว่าอากาศจะเข้าไปมาก และอากาศจะตีกลับ ทำให้การเผาไหม้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าทำตามที่ผมบอกก็คือพยายามทำให้เล็กที่สุดประมาณใช้ท่อ 4 นิ้วพอดีเลยครับแบบนี้ แต่ว่าในส่วนลึกนั่นก็ลึกหน่อยนะครับ ความกว้างก็ประมาณท่อ 4 นิ้วครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งปัญหาก็คือเมื่อเวลาเราทำช่องระบายหรือว่าทำปากเตาของเราให้แคบแล้วก็ยังมีควันออกมาอีก สาเหตุหนึ่งก็คือ เมื่อเรามองไปที่ใต้ก้นเตาของเราหรือว่าเตา F5E ของเราจะมีถ่านมากมายขอให้เราเขี่ยออกมาไว้ที่ปากเตาครับเขี่ยออกไปให้หมดเลยครับ เขี่ยออกมาแบบนี้ครับ พยายามดึงถ่านออกมาให้หมดเลย ครับ เพราะว่าถ้าถ่านมากหรือว่าถ่านตื้นเขินจะไปติดกับท่อแกนกลางการระบายหรือว่าการม้วนตัวของแก๊สจะไม่ดีเพราะว่าสาเหตุของแก๊สที่มีควันออกมานั้นควันจะผสมออกมาด้วย แต่ถ้าเราเขี่ยถ่านออกมาและทำตะแกรงให้ลึกหน่อย ควันตัวนี้ก็จะพุ่งลงข้างล่างไม่มีที่ออกก็จะม้วนตัวและเผาไหม้ไปภายในตัวของเขาเองภายในห้องเชื้อเพลิงของเตา F5E นี้ครับ และส่วนหนึ่งก็จะพุ่งขึ้นมาเป็นเปลวไฟรุนแรงแบบนี้ครับ จะไม่มีควันเลยครับ สำหรับอาการวูบๆแบบนี้เป็นอาการปกติเดี๋ยวก็หายไปเองครับ ส่วนหนึ่ง แก๊สก็จะเยอะมากเลยครับ อยู่ในช่องของเตา F5E แบบนี้ครับ ลองทำวิธีนี้อีกดูครับเพราะว่าถ้าถ่านมากเกินไปก็ไม่ดีครับ และเสริมเพิ่มเติมอีกมาก็คือก่อนที่เราจะทำขั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้องมั่นใจว่า แก๊สของเรานั้นติดดีแล้วหรือว่าไม้คายแก๊สของเรานั้นติดแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาถ่านออกก็จะดับได้ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าไม้คายแก๊สของเราเต็มที่แล้วและไม่มีการดับเราเขี่ยถ่านออกมาแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เห็นไหมครับอันนี้ ไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วอันนี้คือวิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งที่ว่ามีควันผสมออกมาครับ ครับท่านผู้ชมชมแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าชี้แนะติชมได้ในช่องคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ